ครับมาดู ผลหุ้น รอบบ่ายวันจันทร์ที่ 15 นะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นชัดๆนะครับ รอบบ่ายนะครับ วัน จันทร์ที่ 15 วันจันทร์ที่ 15 นี่แตกทั้งหมด3อันเลยนะครับ นัดกันมาทั้งหมดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ นิเคนะครับนิเคออก553นะครับ นิเคล่างนะครับออก 53นะครับ ไล่ไปจีนต่อนะครับ จีนออก 44นะครับ จีนนะครับ วันที่ 15นะครับ จีนออก 44นะครับ เลขล่างนะครับ นั่น มาต่อห้างต่อนะครับ ห้างออก 43นะครับ นัดกันไว้นะครับ แตกหมดเลยนะครับ ทั้งจีนห้างเคลื่อนไปแค่4ตัว5ตัวนะครับ ทั้ง จีนและห้างครับ นัดกันไว้ทั้ง2ประเทศนะครับ จีนกับฮ่องกงนะครับ สมาชิกท่านใดจะเอา คันมือบางครั้งจะเห็นว่าบางทีมันเข้ามากกว่า1ครั้งครับก็ ต้องใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการไปตัดสินใจว่าจะรูดต่อเองหรือไม่รูดต่อเอง แต่แอนแนะนำว่าเข้าครั้งเดียวก็พอนะครับ ได้กำไรแล้วนะครับ รอรอบต่อไปหรือว่ารอวันรุ่งขึ้นน่าจะดีกว่านะครับ อีกอย่างหนึ่งครับถ้าวันไหนคือให้ไปก่อนแล้วหุ้นมันเปิดแค่1หรือ2เนี่ยก็แนะนำว่า ไม่ควรรูดนะครับข้ามวันนั้นไปน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าบางทีมีรอบเดียวแล้วมันก็หลุดเลยนะครับ